สุดยอด มาเด้อครับพี่น้องเพีย ครัวชัวร์แนสวัสดีครับ อ่ะ วันนี้มาอีกแล้ว ได้เต้มาสิปรุงก้อยลอยเลือดพี่น้องเอ้ย อ่ะ ประการแรกก็ใส่เลย อันนี้ผม อันนี้ก็อันเขาหมักเพี้ยไว้แล้วครับ หมักเพี้ยกับบีไว้แล้ว ขมๆ ละ อ่ะ ประการแรกคือน้ำปลาร้าเลย บ้านๆ เลยครับ ข้าวคั่ว ใส่ลงไป พริกป่นตามใจชอบเด้อ อันนี้เผ็ดพริกขั่วใหม่ๆ เลยพี่น้อง ผงนัว ตามใจชอบครับ หอมแดงซอย นี่ครับ นี่เลย ต้นหอมผักชีซอย บึ๊บ นี่ พี่น้อง มา มาเด้อ มากินนำกันพี่น้อง เด้อ ก้อยสดๆ เลย โคเล่ โคเล่ โคเล่กันพี่น้อง อันนี้ อันหมักอันนั้นระดับหมักเพี้ยไว้แล้วครับพี่น้อง เทียบกัน ยังไม่เท่าไหร่ แป๊บนึง น้ำปลา ตอนนี้ตะหน่อย หัวใจสำคัญ นี่เลย เลือด <laughs> มาเด้อครับ อันนี้ก้อยลอยเลือด สดๆ ปรุงกันไปสดๆ เลย เป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง นี่แดงใจวาย คักบ่ ลองซีมเบิ่งกัน สุดยอด กระเทียม นี่เลยครับ ปึ้ง พริกลูกโดด ตามใจชอบครับ แซ่บ มื้อนี้ก็มีข้าวเหนียวเหมือนเดิม <laughs> มาครับพี่น้อง มาเด้อครับ มากินนำกันครับพี่น้อง ไป ลองกัน คำแรกแหกหมาน ว้าว ขมอำลำ แซ่บหลาย บ่เผ็ด เบิดเลย คักบ่ แซ่บขนาด ใส่ทั้งมือทั้งช้อนนะพี่น้องเด้อมื้อนี้ ดอกกระเจียว แซ่บ หิวข้าวเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่กินดิบขออภัยหลายเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ผักก็มีโหระพากระเจียว มะระพริก หอมแดง หอมแขกกันพี่น้อง แซ่บพี่น้อง ผักแพรว แซ่บคักแซ่บแน่เด้อพี่น้อง มื้อนี้มาคนเดียวครับพี่สาวแกบ่กิน ผมจะจัดคนเดียว สุดเลือดเลย ก่อน แซ่บคัก แซ่บ มาเด้อครับพี่น้อง แซ่บ แซ่บคัก ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ แซ่บหลาย สุดยอด หิวข้าวแซ่บจนเว้าบ่ออกพี่น้อง หอมรวม แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย มาเด้อ ใครกินเนื้อมานั่งกินกัน มาสดลาบเลือดเหมือนกัน ก้อยลอยเลือดพี่น้อง เหลือแต่หนังเกลี้ยงตับ คักบ่สมกับหิวพี่น้อง แซ่บอีหลีพี่น้องครับ อ่ะ มื้อนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องเนาะ อ่ะ มื้อหน้าจะหามื้อแซ่บมากินให้เบิ่งอีกครับ มื้อนี้ก็ผมก็ขอตัวไปก่อนแล้วครับ ก่อนไปก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามครัวชัวร์แนในเพจ Facebook และ YouTube นำนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับเนาะ อ่ะ มื้อนี้ผมกับครัวชัวร์แนกันไปแล้วครับ มื้อหน้าสิมาใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ <laughs>